เดี๋ยวรอรุ่นยอดนะครับ เอาเมฆดำไปเลย ทำดาบเล็กน้อย ตอนนี้เมฆเคลื่อนตัวเร็วแฮง โอ้ พุ่นพุ่น เห็นสอดขึ้นไปอยู่เทิงพุ่น โอ้ นั่นดิ เห็นลางๆ ลงมานะครับ เห็นลางๆ ลง โอ้ นั่นนะ เห็นลางๆ อยู่นะครับ เอานี่ ย่านหายอยู่นี่ เบิ่งเมฆตัวนี้มาบังแล้วนะครับ ประมาณ 300 กะถึงอยู่บ่ นี่นะครับ เมฆมาก้อนใหญ่เลย มีโอกาสหายสูง ลมพัดแฮง เมฆก้อนใหญ่กำลังมา การบรรยายขาดหาย
ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว มันบังสีฟ้า มันเห็นนี่ก็จะไม่ฟ้า
โดนนะ
มันไฟเขาเมฆมันสนุกที่ไม่ไหวตอนนี้กา มันอึดอัดคืออย่างนี้ คันไฟเขาเมฆ
นี่โคตรดำ
จ้องไปครับ เนี่ยไปจ้องไป เมฆดำก็ไหลเข้ามาเรื่อย
สิเห็นมัน คันตัวนี้มาลัดนี่บ่เห็นเลยนี่
คำนวณทิศทางได้
มันออกทางแจ้ง สิบ่ไปไกลเติบอยู่บ่